ซีรีส์ชี้เป้าผ่อนถูก อี พี สี่สิบสี่ D-MAX All New ปี สองพันยี่สิบ ตัว S จัดทรงลงล้อ คันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาท ไปชมตัวรถกันเลยค่ะ ด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับดีไซน์หน้าใหม่โฉมปี สองพันยี่สิบ ห้องเครื่องเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี พร้อมรับประกันหลังการขาย ด้านข้างมาพร้อมล้อแม็กแต่งให้เลย หนึ่ง ชุด ไฟเลี้ยวที่แก้มด้านข้างทั้งสองฝั่ง ภายในมาพร้อมเบาะผ้าสีดำ ระบบเกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power พร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้า กระจกไฟฟ้าให้เลยรอบคัน และตัวนี้สามารถเปิดแคปได้กว้างขวางแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมต่อที่ด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายมาพร้อมกระบะแม็กไลเนอร์ ไฟเบรกดวงที่ สาม ที่หลังคา และแถมฟรียางอะไหล่ให้เลยอีกหนึ่งเส้นค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ รถคันนี้สำหรับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาท ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย หรือโทรหาอ้อโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ห้า เก้า ห้า หก เจ็ด ถ้าคุณกำลังมองหารถสวยคุณภาพดี เรารอคุณอยู่ที่มารวยมอเตอร์นะคะ บ๊ายบาย